เพื่ออะไรมาดูเหมือนว่าจะวาร์ปเรามาที่ไหนสักที่หนึ่ง ที่ไหนวะเนี่ย เราจะจำประตูไว้ด้วย ประตูอยู่ตรงนี้ปะเดินเรื่อยๆกันเลย อยู่เป็นเกาะต่างๆเลยนะครับเอ๊บเอ๊บเอ๊บ นี่ฐานไหม อ่าแล้วดูนี่ค้าได้อะไร Red Matter Shear ไปทำอะไรวะ ครับมั่วๆจะเป็นอะไรวะเนี่ย เออ ไม่มีอะไร นี่ทำอะไรวะ อุ้ย ก่อน โอ้ย เฮ้ย ว้า ทำไมหน้าจอผมมันหันเร็วจังวะ อืม เหมือนมีบางอย่างอันตรายอยู่ Extreme Shot ถือไปด้วย อันนี้อะไร วิ่งไม่ต้องถามครับแค่วิ่งอย่างเดียวเฉยๆเฮ้ย ว่าบอโอ้ยของ drop เต็มเลย ก่อน ของอะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไร เฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยตัวอะไร อืมตายซะ อันนี้มันคือโลกอะไรโลกมังกรหรือเปล่า เดี๋ยวนี้อันตราย ไอ้นั่นก็อันตรายพอๆกัน นี่เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า เกือบตาย หิวก่อนหิวก่อน เอออันนี้อ่อนไป อันนี้ ปืนเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนปลาหมึก คืออะไร ไฟ นี่น่าจะเป็นโลกมังกรนะครับ เฮ้ยพวกปลาหมึกมันเป็นลูกกระจอกแล้ววะ เราควรจะออกจากโลกแห่งนี้วะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้บล็อกอะไรเอ่ย อืมมันเอาไว้ทำอะไรสักอย่างนะฮะ ไปไปสู้กับปลาหมึกก่อน ไปแล้วผมออกจากโลกใบนี้ละโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย บล็อกทองตรงนี้ อุ้ย ตายเลย แย่แล้วโผล่ไหนเนี่ย โอ้ยตัวนี้ อืมมีปราสาท บ้าเอ้ยมันตบเราตายทีเดียวโอ้ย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 อะไร ด้านในดูเหมือนจะมีบางอย่างซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะขึ้นไปดูเลย ว่าผมไม่น่ารอดหรอวะ โอ้ยโอ้ยอย่ายุ่ง อย่ายุ่งเอื้อ หนี แล้วขึ้นไปอีก เฮ้ยเออ ลงลงลง เฮ้ย ตายอะไรวะ กลับที่ดีกว่า สองร้อยเมตร มีบอกวันเวลาด้วย ไป Let's go โอ้โหโอ้โห โอ้ยนิวเคลียร์ จะไปยังไงวะ วันนี้มีนิวเคลียร์อยู่ นี่ไม่ใช่ต้นไม้แน่นอน ไม่อะ โดน อุ้ยเอื้อ แล้วผมจะไปยังไงล่ะทีนี้ ตายหลายจุดวะ โอ้โห ไปวิ่งให้เร็วที่สุด ระเบิดได้ไหม เอ๊ะนี่อะไร เก็บมา โอ้โหเก็บได้เยอะ โอ้ยเออ คือแล้วจะไปยังไงล่ะมันก็ตายตายเดินก็ตายเนี่ย เอือ เอือไอ ตาย ตายตาย ของ ไป เออ เฮ้ย โอ้ย หนีเลย ไป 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 เอือ
Two thousand years later.
อันนี้เหมือนเป็นยานตกหรือเปล่า อ่า โอ้เหมือนเป็นของที่ไม่รู้จักอีกแล้ว ไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย ถึงจะใช้ได้เลยผมใช้ไม่เป็นแหละ อืม จะบอกว่าเจ้านี่ขับเคลื่อนได้งั้นเหรอ ไม่รู้ ไม่มีอะไรพิเศษ นี่ไอ้ เจ้าผีเสื้อเอ้ย อย่า อย่า มานี่เอาของมาให้หน่อย เดี๋ยว มันปลาบินใช่ไหมน่ะ ไม่โดน ปล่อยมันไป โอเคมามาดูด้านในก่อน มีอะไรวะ โอ้ เหมือนมีเสียงบางอย่างฮะ ปุ๊บ สปาเหรอ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันจะมีของให้ผมไหมอ่ะไม่จะมาตายฟรีนะ เดี๋ยวสิอ้ามีกล่อง ร้อยแท็บครับ มีพวกสปามาก็มาก่อน ลองสปาเลยแล้วกันอย่างนั้นแหละ มันให้อะไรปะ อุ้ย จัดการเจ้าปลาหมึก อุ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไม protection โหดจังผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ว่าไฟ protection X X อยู่ระดับ X หมดเลย V ด้วยอันเดียวเอง เฮ้ย ฟูป้องกันเลยนะเนี่ย อันนี้ดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ทิ้งไป ไม่สนใจครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูตัวมดก่อนดีกว่ามันน่าจะ drop ของดีผมบ้างอุ้ย เปิ้ลทองแบบ enchant เลยเหรอ ว่าที่นี่มันของดีหรือไงเนี่ยฮะ เฮ้ย ตีเหรอ อย่าเก๋า อันนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดได้อะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่าตายไป ออน นี่อะไรอ่ะ ดูสิมันจะมีของดีให้เราไหมพวกรูมดไงมัน drop ของดีให้นะ ถ้าเป็นเล่นไป โอ้ผมนี่ตายเป็นว่าเล่นเลยนี่ว่า เมื่อจุดตายมันเยอะจังอ่ะ เอาล่ะมาดูจุดเกิดเหตุกันตรงนี้ drop ของเยอะสุด อันนี้คือหมวกอะไรวะ อืม ไอ้นี้น่าจะดีกว่านะ โอเค นี่ผมมาดูของตัวนี้หน่อย เฮ้ยอะไรเสียงอะไร ไหนดูสิฮะมีอะไร ของอยู่ฝั่งนู้น เอ้ย เสียงดัง ตรงนี้แหละน่าจะตรงกลางแต่ผมต้องระวังมันจะออกมาหรือเปล่า เฮ้ย อย่านะ อย่าบอกว่าอย่าทำไมร้องเสียงแมวล่ะตัวเองก็เป็นไดโนเสาร์ไอ้จิ้งจกล้านปี โหรำคาญจัด เอาพวกไข่มาก็ได้นะเอามาแบบป่วนเงี้ย ก่อน เอ๊ะ ตาย นี่นั่นมีอะไรเอ่ย โอ้ย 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 ยังตีเจ็บเหมือนเดิมนี่ว่าไปสู้ปลาปลาหมึก ร้อยโดนลูกน้องผมเคลียร์ไปเด้ สบายใจได้ฮะเรามีปลาหมึกอ่ะ ตายหมดเลย ไอ้นี่อีกเฮ้ย ผีเสื้อนี้มันเหมือนจะวาร์ปได้หรือเปล่าเนี่ย เอาเพชรมันทำอะไร มีแต่อะไรแปลกๆนะฮะ อืม ลอย เอื้อ ดูที่ผมส่งด้วงไปสู้จะชนะไหม เอ้ยส่งไอ้นี่ปลาหมึก เข้าไปด้วยช่วยลบ ไป เข้าไปช่วยลบ มีน่าจะไหวฮะดูทรง ไหนดูซิดับอะไรให้อีกไหม อยากจะรู้ว่าด้านในมันคืออะไร ไปสกัดตรงนู้น จะเป็นสปาวอะไรสักอย่างนะฮะ ไอ้พวกปลาฉลามอีกแล้วไปละโอ้ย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 ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย เออเรียบร้อย ไปเราไปที่อื่นกันดีกว่านะดูเหมือนว่าที่นี่มันจะวุ่นวายเกินไปละ Let's go เอาละเรามานรกละ อืม มองอะไรยังไม่เห็นแมปยังไม่โหลด โอ้ยเฮ้ย ไม่ดีแล้ว ผมมองอะไรไม่เห็นเลยว่า เดี๋ยว โดนอะไรตีอ่ะ โอ้จีสัส เฮ้ยอือหือ เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีแล้วไม่อยู่แล้วกลับอย่างเดียว เราไม่พร้อมเราไม่พร้อมสำหรับที่นี่ โอเค กลับมาโลกปกติแล้ว เฮ้ย เหนื่อยใจครับ โลกบ้าแล้วผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว อ่าเจอคอย ให้ดาบอะไรมา ดาบเอเมอรัลโอ้ย แบบดาว เจอวัวแปลกๆเว้ย อือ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  ได้อะไรก็เนื้อวัวปกตินี่ว่า แอปเปิลขาว ไม่ได้อะไรก็ได้เนื้อวัวปกติเหมือนเดิม เอาละมาหมู่บ้านนี้ให้อะไรผมได้บ้างเอ่ยเอ๊ะเอ๊ะใครเป็นอะไร อืมดูเหมือนจะมีคนตายแถวนี้ แต่รองเท้ากับไอ้นี่ไม่สนใจเท่าไหร่ อันนี้ไม่ทำอะไร What ไม่มีอะไรให้ผมเลยนะที่นี่ เออดูเหมือนจะเปล่าประโยชน์ ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ นี่อะไร What คุณต้องการอะไรวะ นี่มีของด้วย Lucky Mob Egg อันนี้ เรามีแบ็คแพ็คอยู่แล้วอะ อืม ตัวอะไรวะโอ้รู้แล้ว รู้แล้วว่าตัวอะไร ไม่ต้องย้ำเตือนแล้ว ผมทราบแล้วครับ โอ้ยแอปเปิลทองนี้ อีกอันนะ ผี ไปดีกว่า เฮ้ย เจอ lucky block ว่ะ เฮ้ยเจอ lucky block เอา แล้วผมใช้มือขุดได้ไหม เพราะเราไม่มี pickaxe อ่าได้เหมือนกัน โอ้ย ทิ้งเลยคายเลย มีอีกอันนึงตรงนี้ lucky block ขอของดีๆแบบของแบบอาวุธเทพเนี่ยอาวุธพระเจ้าอ่ะ เดินทางต่อ มีอะไรเสาอากาศเสาสัญญาณ อืม น่าสงสัยจริง เราไปทำอะไรเอ่ย บนก้อนเมฆนั้นมีอะไรผมอยากจะรู้ ยิงประตูไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปขึ้นมา Let's go เฮ้ย ด้านบนมีกล่อง เฮ้ยโอ้ยกดผิด ไปดูสิ เราเดินบนบล็อกเมฆได้ไหม ไม่ได้ฮะ โอ้ได้เพชรมา แมกมาคิ้วไปทำอะไรเอ่ย แล้วก็ของพวกนี้ เฮ้ย เฮ้ยอีอ่ะ อ้ายเกือบตาย ตรงนั้นเจอ lucky block อีกแล้วเอาของดีแล้วกัน ไม่ได้ของดีก็ปิดคลิปเลย ไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรเล่นเลย มาเลย เปิดมา เดี๋ยวอะไรดาบ attack ห้าร้อย นี่แหละที่ต้องการ knockback วี เฮ้ย นี่แหละอาวุธสังหารที่พระเจ้าไง ไหนดิ เออสลาย สลายไปดิ เนี่ยอาวุธเทพเจ้า เฮ้ยเปิดทองเยอะจังตรงนี้ เก็บไปเลย เฮ้ยนั่นมี something ยืนอยู่บนนั้นหรือเปล่า เรามาคุยกันหน่อยสิ ลงมานี่เรามาคุยกันหน่อย อู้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 ไฟ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ อืม อ๋อ ไหนดิ ถึงปะ ไม่ไม่ถึง มาดิ ไม่ไงโอ้โหตีแทบไม่เข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  อยู่ไหนวะ นี่เหรอ มาดิมาดิอุ้ย โอ้ตายเลย พอเลยโอ้ย